ต้นไม้เริ่มโตแล้ว เตรียมของใส่บาตร มีนมใช่ไหม นมแล้วก็ เขาเรียกอะไรเจลลี่ วันนี้มาแต่เช้าแล้วนะใส่บาตร คนยังไม่ค่อยเยอะ ช่วงเช้าวันนี้วันธรรมดา ปกติเสาร์อาทิตย์จะเยอะนะ มาใส่บาตร วัดหลวงพ่อ ท่านทำใหม่เนี่ยเนาะ ตรงเนี้ยทำใหม่ เมื่อก่อนไม่มีอ่ะ เข้าห้องน้ำปะ
เดี๋ยวเอานี่ไปทิ้ง ลงไปเข้าเลย
ก่อนโรงนี้ยังไม่มีเพิ่งทำใหม่มั้งเนี่ย ตรงนี้ศาลาอเนกประสงค์ ตรงนี้ก็ทำใหม่เป็นโรง เพื่อกันฝน ตรงนี้ก็มีหลังคา โอ้ทำใหม่เยอะ เป็นวัดป่า บรรยากาศร่มเย็นมากเลย ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดมาก ถอดรองเท้า นี่สภาพห้องน้ำ
คนรักกันนะ
มีขายกับข้าวด้วย ของเรา มีกับข้าว
ค่ะ <laughs>
อืม ก็ดีนะท่านทำตรงนี้ก็กันฝนได้พอดีเลยเนาะตรงเนี้ย
อืม อืม
กันฝนได้
อืม ไอ้ทำมาจากอะไรอะ
ไหน ไม้ไผ่
ข้างบนอ่ะ
กับ จากไง
อ๋อ
มุงด้วยจากเนี่ย มันไม่ค่อยร้อนยังไง
มีการเปียกแล้วตังทุกวัน
ซื้ออะไรปะ ซื้ออะไรปะใส่บาตรไม่
มีแล้ว กล่องละ10 บาท 10 บาทเลยค่ะ
มีแล้ว ใส่บาตรไปซื้อที่นี่ได้ นี่อะไร
ได้ได้
10 บาททุกอย่างจ้าข้าวเหนียวผลไม้10
อ๋อเป็น
บาททุกอย่างเลยจ้า
ผัก
เนี่ยมะม่วงไหมจ๊ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
20บาทจ้ะ
อร่อยปะ ของเยอะอยู่อะ
ดูก่อนได้นะคะ มีขนม15 บาทค่ะเค้กกล้วยหอม10 บาทนมชุดละ 10 บาท
น้ำยาคูน้ำข้าวกล้องงอกข้าวที่
พอเห็นลูกค้าเป็นลูกค้าประจำแล้วมัน
ข้าวน้ำ
ขวดละ10นะคะ ไม่มีสารกันบูด
มีสลากด้วย สลากกินแบ่ง
นะคะใส่บาตรได้ค่ะตะกร้านี้ให้ยืมนะคะ
พวกเธอ ผู้ท่องเที่ยวไปมา โดยกาลนานนี้แหละมากกว่า ส่วน ในสิ่งนั้นแหละ ดิน น้ำ ไฟ ลม ไม่อาจหยั่งลงได้ ในสิ่งนั้นแหละ ความยาว ความสั้น เป็นศีลที่ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย เป็นศีลที่เป็นไทจากตัณหา ประณีตกว่า พวกเทพชั้นเราน้อมไปในพรหมโลกแล้ว อุบาสกนั้นกล่าวถึงความต่างอะไรกันของอุบาสก ผู้มีจิตพ้นแล้วอย่างนี้ ให้แล้วอยู่ ปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อปราโมทย์เกิด ปีติย่อมเกิด กายจิตของผู้มีสุข ย่อมเป็นสมาธิ ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ เบื้องขวาง ด้วยจิตเป็นไปกับด้วยเมตตา เป็นจิตที่ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท กว้างขวาง ประกอบด้วยคุณอย่างใหญ่หลวง ไม่มีขีดจำกัด วาเสตะ เปรียบเหมือนบุรุษเป่าสังผู้มีกำลัง ย่อมเป่าสังให้ได้ยิน
อืม
ได้ทั้งสี่ทิศ โดยไม่ยากฉันใด ในเมตตาเจโตวิมุตติที่เจริญแล้ว ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดไม่ใช่ของเธอ สิ่งนั้นเธอจงละมันเสีย สิ่งเหล่านั้น อันเธอละเสียแล้ว จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย อะไรเล่าที่ไม่ใช่ของเธอ ภิกขุทั้งหลาย ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ใช่ของเธอ
เดี๋ยว ใส่
เธอจงละมันเสีย
จะไม่พอ
สิ่งเหล่านั้น อันเธอละเสียแล้ว จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ และเธอรู้สึกอย่างนี้บ้างหรือไม่ว่า คนเขาขนเราไป หรือเผาเรา หรือทำแก่เราตามปัจจัยของเขา ไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยพระเจ้าข้า
ใช่จริง
ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนั้น เพราะเหตุว่า ความรู้สึกว่าตัวตนของตน ของข้าพระองค์ ไม่มีในสิ่งเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ตา หู จมูก ลิ้น สิ่งเหล่านั้น อันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์ และความสุขแก่เธอ เขตเมืองนาลันทา มีธรรมะอย่าง บรรลุศีลห้าซึ่งข้อโดยเฉพาะว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่าทั้งในอดีตอนาคตและปัจจุบันไม่มีสมณะหรือพราหมณ์ ที่จะมีความรู้ยิ่ง ไปกว่าพระผู้มีพระภาคในทางสัมโพธิญาณข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถึงว่าพระ เป็นกำแพง และเป็นเรือนมั่นคงมีประตูประตูเดียวคนยามเฝ้าประตูที่เนืองนั้นเป็นปกติเฉียบแหลมมีปัญญาคอยห้ามคนที่เป็น
ทำใหม่
เมื่อ
อืม
ยามเข้าจากประตูเข้าไป
ทำใหม่
ทำทางเดินมุงหมดเลย
ก็เห็นประตู แนวกำแพงรอบๆเถิดนั้นไม่เห็นที่ออก กำแพง เร็วที่สุดแม้พอแมวลอดเข้ามาได้ จึงคิดว่า
อยู่นั่งเก้าอี้ป่ะ
สัตว์ที่มีร่างใหญ่จะเข้ามาสู่โรงนี้หรือจะออกไป
นั่งเก้าอี้หรือนั่ง
สัตว์ทั้งหมดนั้นจะต้องเข้าออกทางประตูนี้เท่านั้นฉันใดข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ก็ทราบอาการที่เป็นแนวของธรรมะได้ฉันนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะที่ได้มีแล้วในอดีตทั้งสิ้น โดยสละนิวรณ์ห้าอันเป็นเครื่องเศร้าหมองถอนกำลังปัญญาล้วนมี พระมนัสตั้งมั่น แล้วในสติปัฏฐานสี่เจริญสัมโพชฌงค์เจ็ดตามที่ จึงได้ตรัสรู้อนุปัฏฐานสี่ทรงเจริญสัมโพชฌงค์เจ็ดตามที่เป็นจริงจึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาที่เยี่ยมคือพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมะในฝ่ายบัญญัติอายตนะอันได้แก่อายตนะภายในหัวข้อจากมารดา
1,008 บาท
อืม
นี้เป็นการเข้าสู่ธรรม ข้อที่หนึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังมีอีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมะที่เยี่ยมคือพระผู้มีพระภาค ทรงแสดงธรรม ของผู้ได้สมาธิ ซึ่งยังมีวิตกวิจารได้บรรลุเจโตสมาธิ ที่เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมพิจารณา กายนี้แหละ แต่พื้นเท้าขึ้นไป แต่ปลายกระดูก เยื่อในกระดูก ม้ามหัวใจ ตับ พังผืด มันข้น น้ำตา มันเหลวน้ำไหลเท้าขึ้นไป แต่ปลายอกลงมา มีหนังของ มัน เหลว น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ เริ่มเข้าฝนอีกแล้ว ที่ เวลาแผ่เมตตาก็จะเปรียบเหมือนบุรุษเป่าสังผู้มีกำลังนะ ย่อมเป่าสังให้ได้ยินทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากฉันใดนะในเมตตาเจโตวิมุตติก็เหมือนกัน แล้วก็ เรื่องของ ผู้ที่ ฟังคำตถาคตนะหนึ่งเนืองคล่องปากขึ้นใจ ก็จะได้ไปมีโอกาสบรรลุธรรมในภพหน้าที่เป็นภพเทวดาถัดไป โดยได้รับโอกาสการ ได้ไปฟัง พวกเทวดาเขาแสดงธรรมกันเองนะ เขาก็ทรงจำ จากพระศาสดาเนี่ยนะ ถ้าพวกได้ยินพวกเทวดาแสดงธรรมด้วยกันเองก็ เหมือนได้ยินเสียงสังนะ ลุงเกรซนี่ก็เป็น ไกด์ท้องถิ่นที่นั่นที่คอยประสานงานให้เรา นี้ ได้รับโบนัสไปที่ตั้งจิตไว้เป็นเม็ดใหญ่กว่าทุกวันที่จะเข้ารับความเป็นนะ เกิดแผ่นดินกราบนมัสการพระอาจารย์ผู้มีอุปการะมากและคณะสงฆ์ สาธุนี้ของพวกเรานึกผลที่ได้ให้ทานกับ ปุถุชนที่ทุศีลปุถุชนที่มีศีลหรือบุคคลผู้ปราศจากกามหรืออริยบุคคล ใดๆก็ตามก็ให้เรา ตั้ง เจตนาให้ถูกต้อง ตั้งจิตละความตระหนี่เป็นมลทิน ให้เป็นผู้มีจาคะปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุ่ม เราจึงฝึกพยายามฝึกให้ พวกเราได้ทำเป็นประจำทุกวันสม่ำเสมอ สมจริยายะความสม่ำเสมอนั่นเอง ดังนั้นเวลามโนดวงเดิมดับเนี่ยเราก็จะไปคว้ามโนดวงใหม่ เราไม่วางความพอใจเรายังหวงเรายังตระหนี่มโนนั่นเอง นะให้เข้าใจว่าเราตระหนี่มโน ตระหนี่มโนก็คืออยากได้มโนหวงไม่อยากเสียมโนไป เมื่อมโนดวงหนึ่งดับเราก็จะคว้าดวงใหม่ดวงใหม่ดับเราก็จะคว้าดวงใหม่ต่อไปอีก
อืม